สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ จอดตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นแบบนี้ค่ะ กับดิฉัน Thanawan Panthachot นะคะ เราจัดรายการสดจากสยาม Discovery ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขาย เปิดในแดนสีเขียวนะคะ แล้วก็ปรับตัวอยู่ในแดนสีเขียวตลอดทั้งวันเลยนะคะ มีบางช่วงบางตอนที่อาจจะมีการลดช่วงบวกลงไปบ้างค่ะ แต่ว่ายังถือว่าทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวได้อย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะ ปิดตลาดมาในช่วงครึ่งเที่ยงนั้นบวกมาพอประมาณนะคะ พอมาในช่วงเย็นนั้นล่าสุดค่ะดัชนีปิดตลาดนะคะ ตัวเลขอาจจะยังไม่นิ่งตอนนี้นะคะ บวกขึ้นมาแล้ว หกจุดหนึ่งหก จุดนะคะ ทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในวันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะมูลค่าการซื้อขายในทีนี้ สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ พาคุณผู้ชมไปดูภาพของเส้นเด็กไทยกันค่ะ ตัวแรกคือแบงก์กรุงเทพนะคะ ตอนนี้กลุ่มของธนาคารพาณิชย์ เริ่มมีสัญญาณของการขยับขึ้นมาทั้งแผงเลยนะคะ แบงก์กรุงเทพขึ้นมายืนที่ สองร้อย บาทแล้วค่ะ บวกขึ้นมาได้ เจ็ด บาท เอส ซี บี นะคะ ยืนที่ สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ขออภัยค่ะ เอส ซี บี บวกมา สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ยืน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ตัวของ เค จี บี บวกขึ้นมาได้ หกสิบ สตางค์นะคะ ราคาล่าสุดค่ะ ยืนที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ K-Bank บวก หก บาท ยืน สองร้อยสิบ บาท ซี พี เอฟ นะคะ ขึ้นมา อ่า ซี พี เอฟ ย่อตัวลงไป ห้าสิบ สตางค์นะคะ ยืนที่ ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ภาพของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ตอนนี้เราลุ้นกันนะคะ ว่าเซ็ตอินเด็กซ์ไทยจะมีโอกาสไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด แล้วจะมีโอกาสผ่านไปได้ขนาดไหน การกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้ต้องกำหนดยังไงดี จะไปพูดคุยกันนะคะ กับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณพิชัยเลิศสุพงกิจค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพิชัยคะ ดูภาพของดัชนีตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะคะในวันสองวันที่ผ่านมาก็เห็นมีสัญญาณของการซื้อของต่างชาติ ตอนนี้เซ็ตเองก็ขึ้นมาใกล้ๆจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดแล้ว ทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตมีการประเมินมุมมองยังไงบ้างคะ
เราเราคิดว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยเป็นการแกว่งขึ้นตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูจะพบว่าตลาดหุ้นสหรัฐนี่คือจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ที่นั่นเนี่ยมีความมั่นใจ ในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐมากขึ้นนะครับจะสังเกตว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยมีดีมากกว่าไม่ดี
ค่ะ
อย่างตัวเลขล่าสุดคือตัวเลขภาคการผลิตเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ดีสุดในรอบประมาณกว่า สี่ ปีนะขณะเดียวกันเนี่ยทางจีนเองก็มีตัวเลขภาคการผลิตออกมาดีที่สุดในรอบ หก เดือนเช่นกันนะตัวเลขนี้เป็นตัวเลขของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งและอันดับสองของโลกนะครับก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเรียกว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้มีความต้องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับในภาคเอเชียโดยภาพรวมเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาในลักษณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกันในบ้านเราเองเนี่ยก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจของเราเองนะครับในมุมของเศรษฐกิจเนี่ยหลายๆฝ่ายก็มั่นใจแล้วนะครับว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงต้นไตรมาสสองนะครับแล้วก็มีทิศทางที่กำลังฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับสิ่งที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยก็หลายๆมาตรการที่เป็นรูปธรรมเช่นการปลดล็อกเงินชาวนา
ค่ะ
เก้าหมื่น ล้านนะครับเรื่องการตั้งบอร์ด บี โอ ไอ ใหม่เรื่องการอนุมัติโครงการลงทุนกว่า หนึ่งแสนล้านบาทเราก็เชื่อว่าในส่วนที่ยังค้างท่ออยู่เนี่ยคงจะมีการอนุมัติตามมาใน สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีต่อเรื่องการลงทุนนะครับขณะเดียวกันในส่วนของการเร่งรัดตัวงบประมาณปีห้าเจ็ดแล้วก็เร่งจัดทำงบประมาณปีห้าแปดเนี่ยก็มีความน่าคืบหน้าเป็นลำดับเป็นลำดับนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามุมมองเชิงบวกนี้ทำให้เงินวิ่งเข้าหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับอย่างในวันนี้เห็นชัดเจนคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับวันนี้วอลุ่มเทรดเนี่ยประมาณหนึ่งในสี่ของตลาดกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับแล้วก็ผลักดันให้หุ้นใหญ่ๆเนี่ยบวกขึ้นไปมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนุนให้ตลาดในภาพรวมเนี่ยมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดเศษครับ
ค่ะ อย่างนี้มุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตมองว่าโอกาสผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังพอมีหวังใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราคิดว่าในที่สุดทะลุขึ้นไปนะครับตรงนั้นเป็นแค่แนวต้าน
ค่ะ ค่ะ
จิตวิทยานะครับที่เป็นแนวต้านจริงๆจังๆเนี่ยเรามองแถวๆหนึ่งสี่ตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับตรงนั้นจะเป็นแนวต้านทางเทคนิคนะครับซึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้อีกอย่างไรก็ดีนะตัวตลาดหุ้นได้ซึมซับข่าวบวกมาค่อนข้างเยอะในช่วงประมาณหนึ่งเดือนเศษที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะเผชิญกับแรงขายทำกำไรระยะสั้นตรงบริเวณดังกล่าวแต่เชื่อว่าในระยะถัดไปเนี่ยเมื่อลดแบบในการกระตุ้นเศรษฐกิจและการเมืองมีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมมากกว่านี้เนี่ยจะมีการทบทวนปรับขึ้นประมาณการถัดไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ในเบื้องต้นเองเซ็ตก็ถือว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ จังหวะนาทีนี้คือถึงแม้มีมุมมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ แต่ว่าการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังไหมคะ
สำหรับพอร์ตลงทุนระยะสั้นนะครับอาจจะแบ่งขายทำกำไรตรงบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพั ห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ แต่ก็ยังคุณมีหุ้นเหลือที่จะถือรอต่อขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
สังเกตดูเนี่ยในหุ้นที่ underperform ตลาดมาพักหนึ่งอย่างกลุ่มพลังงานก็ดี กลุ่มสื่อสารก็ดีเนี่ยเราคิดว่า downside น้อยนะคะแล้วเราคิดว่าในกลุ่มหลังคือสื่อสารที่ยังมีแรงขายอยู่บ้างเนี่ยเราเชื่อว่าการ rebalancing การปรับพอร์ตในส่วนของกลุ่มนี้น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ แล้วในช่วงประมาณสิงหากันยาเนี่ยจะเป็นช่วงของการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะซึ่งในกลุ่มนี้ InTouch เนี่ยเฉพาะปันผลระหว่างกาลตกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัว Advance ตกประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปันผลที่สูงขนาดนี้เราเชื่อว่าช่วงอีกไม่นานคนก็จะวนกลับมาดูในกลุ่มนี้นะครับ ในขณะที่การประมูลคลื่นทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ทั้ง เก้าร้อย เนี่ยเมื่อมีความชัดเจนก็คงจะทำให้ผู้ลงทุนคลายความกังวลลงไปฉะนั้นเราเชื่อว่าแม้ในกลุ่มที่เป็น laggard อย่างกลุ่มสื่อสารและกลุ่มพลังงานเนี่ยเราเชื่อว่าจะค่อยๆกลับขึ้นมาแล้วก็หนุนให้ตลาดในที่สุดแล้วยืนเหนือตรง หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ครับ
ค่ะ อย่างนี้ดูแล้วถ้าสมมุติว่ากลุ่มของธนาคารพาณิชย์ที่ขึ้นมาเยอะในช่วงจังหวะนี้ยังคงที่จะถือหุ้นต่อได้ไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องทำการขายทำกำไรคะ
โมเมนตัมยังเหวี่ยงขึ้นอยู่นะฮะคือในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ชัดเจนว่าได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและยังเทรดที่
ค่ะ
พี อี เตี้ยอยู่นะครับ จะสังเกตว่าในกลุ่มนี้นะเทรดกันอยู่ที่
ค่ะ
พี อี เฉลี่ยไม่ถึง สิบเอ็ด เท่านะในขณะที่ของตัวตลาดโดยรวมเนี่ยเทรดกันอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบสี่ เท่านะฮะทั้งกลุ่มเนี่ยอยู่ที่ใกล้ๆ สิบสอง แล้วนะณขณะนี้ แต่ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดอยู่ดี ในขณะที่ประมาณการกำไรในปีหน้าเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่
คือผมผมคิดว่ายังสามารถถือต่อได้ครับ
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าถ้าขึ้นเร็วๆตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดแบ่งขายทำกำไรบางส่วน ส่วนหุ้นที่มองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อจากกลุ่มของธนาคารพาณิชย์จะเป็นของกลุ่มสื่อสารนะคะ
กลุ่มสื่อสารกลุ่มพลังงานเนี่ยเราคิดว่ายังมาน้อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างกลุ่มสื่อสารเนี่ยใช้คำว่า under value ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยสักพักหนึ่งก็จะวนกลับเข้ามาเล่นครับ
ค่ะ ตัวของปตท.เองล่ะคะ
ปตท.ขยับขึ้นมาพอสมควรจากสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนตัวบอร์ดของปตท.เองนะครับ ซึ่งตัวบุคคลที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงาน และก็ไม่ได้อิงกระแสประชานิยมนะครับทำให้นักลงทุนมีการปรับพอร์ตทำให้ปตท.เนี่ยขยับขึ้นมาพอสมควรนะฮะสั้นๆเนี่ยคงจะยังไปไหนได้ไม่ไกล จนกว่าจะมี รูปธรรมนะว่าจะปฏิรูปราคาพลังงานอย่างไรในขณะที่ความคาดหวังไปรอละเราดูของจริงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ในสามารถถือต่อได้นะคะ ช่วงนี้กลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังและอาจจะต้องมีการขายทำกำไร เพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วน่าจะเป็นกลุ่มไหนอะคะ
ผมว่าอย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสะท้อนความคาดหวังเชิงบวกมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเหลืออัพไซด์น้อยละนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังขยับขึ้นต่อจากจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังกับแรงขายทำกำไรที่จะออกมานะครับคือแม้จะผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วแต่การฟื้นตัวยังเชื่องช้าราคาหุ้นวิ่งนำไปมากพอสมควรครับจะต้องระมัดระวังแรงขายระยะสั้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพิชัยมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชัยเลิศสุพงกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ มีมุมมองว่าโอกาสที่เซ็ตอินเด็กซ์ไทยจะผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย จุด แล้วไปถึงระดับแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดก็มีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้หุ้นในกลุ่มของธนาคารถึงแม้ว่าจะมีการขยับตัวขึ้นมาพร้อมๆกันยกแผงแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าไปดู พี อี จริงๆ กลุ่มของธนาคารยังถือได้ว่ามี พี อี ที่ค่อนข้างจะต่ำ แล้วก็ราคา laggard มาพอสมควร เพราะฉะนั้นยังสามารถที่จะถือลงทุนได้ ถ้าหากใครมีอยู่จังหวะของการขายต้องไปรอดูที่แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดอาจจะเป็นจังหวะของการลดพอร์ตนะคะ รวมไปถึงกลุ่มของสื่อสารและก็พลังงานที่ laggard มานาน โดยเฉพาะกลุ่มสื่อสารที่โดนกดดัน แต่ว่าตัวของ dividend สูงนะคะมีความเป็นไปได้ที่ตลาดนั้นอาจจะหันกลับมาลงทุนอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าลงทุนหลังจากนี้นะคะ ส่วนกลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรก็คือกลุ่มของภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะที่มีบางตัวร้อนแรงแล้วก็แรลลี่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นจังหวะของการสลับเปลี่ยนกลุ่มเล่น แต่ว่ามุมมองในภาพใหญ่นะคะยังคงมองว่าโอกาสของหุ้นไทยไปต่อมีสูงค่ะและจังหวะของการขยับขึ้นของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยจะมีโอกาสขยับไปได้ไกลมากขนาดไหนนั้น เดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะมีการประเมินตัวเป้าดัชนีอีกครั้งหนึ่งแต่มีมุมมองบวกถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยนะคะ ช่วงนี้ใครที่ถือหุ้นอยู่ก็สามารถที่จะลุ้นถือหุ้นต่อไปได้ และไปรอขายที่แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ พอถึงช่วงนั้นอาจจะต้องมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ในรายการ Stop Loss ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเราจะไปฟังมุมมองอีกหนึ่งกลยุทธ์จากอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ นั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ